ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันจันทร์ ที่ 11 นะครับ เดือนมีนาคม 2566สำหรับเช้านี้นะครับ จะพามาดูต้น ทุเรียนต้นเล็กที่ปลูกไปนะครับ 5 เดือนนะครับ ที่ผมวางแสลนไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมได้นำออกแล้วเนื่องจากว่าเสาไม้ไผ่นี่มันหักครับ เสาไม้ไผ่หักก็เลยรื้อเลยนะครับ มัน โดนกิ่งทุเรียนไป อาการที่สังเกตจากตรงนี้นะครับ จะมีโรคเข้าไปนะครับหนึ่งตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นใบสีมนๆนี่ไหมครับเนี่ย มันเป็นลายแดงนะครับลายแดงเข้านะครับลายแดงเข้า ผมก็ใช้ ของ คอฟีนาเฟอร์นะครับ เอาอยู่นะครับ พอเอาอยู่มันลงตอนแรกๆเรายังไม่ได้สังเกตนะครับ มันก็จะมีจางๆอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็น บางใบเป็นบางใบนะครับ บางใบก็ค่อนข้างรุนแรง บางใบก็ไม่เป็นนะครับ แต่ใบนี้เป็น นะครับ เป็นเยอะหน่อย พอมีอาการก็ฉีดคอพีนาเฟอร์ก็อยู่นะครับ พอหลังจากอยู่แล้วนะครับ ก็รักษา ในเรื่องของทางดินทางรากเสริมปุ๋ยธรรมดานะครับ แต่พอห่างไปประมาณสัก 20 วันนะครับ 15 วันถึง 20 วันประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยมาเห็นตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิก นี่ครับ เพี้ยไฟลงนะครับนี่เพี้ยไฟลงนะครับ เป็นบุ๋มบุ๋มถ้าเป็นใบดาบแบบนี้แล้วก็บุ๋มบุ๋มนะครับ ถ้าไม่บุ๋มก็งอนะครับ ก็งอนี่เพี้ยไฟจะเป็นงี้ครับ ถ้าเป็นอาการยอดอ่อนๆอย่างนี้เป็น ที่ปลายไม่ไหม้อย่างนี้นะครับ หรือขอบใบไหม้นะครับ จะเป็นเพี้ยไฟนะครับนี่ บางใบนี่ชัดเจนเลยนะครับ เพี้ยไฟ บางทีก็ยืนอยู่แต่ฝั่งนี้นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ แล้วพอมาอยู่ข้างในลึกๆเนี่ยก็กินเยอะเลยนะครับ พอกินเยอะใบบิดใบงอ สังเกตใบดาบมันจะบุ๋มนะครับ สังเกตง่ายๆ วิธีการสังเกตที่ว่าเพี้ยไฟลง ใบดาบมันจะบุ๋มๆแบบนี้นะครับสองสังเกตตรงปลายมันจะไม่ไหม้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่รุนแรงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเพี้ยไฟสาม นะครับ ดูใบอ่อนนะครับ เดี๋ยวใบนี้นี่ ในใบอ่อนมันจะบุ๋มๆอย่างนี้นะครับนี่มันบุ๋มมันเหมือนกับ เขาใช้ปากนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ในภายในใบเนี่ยมันเลยบุ๋มนะครับ แล้วที่ไม่ไหม้เนี่ยเพี้ยไฟมันจะเป็นเขาบอกว่ามันมีสารหรือว่ามันถ่ายอุจจาระออกมา แล้วมันเป็นพืชต่อพิษมันมีความร้อนครับ มันก็เลยไหม้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยให้รู้ว่าเป็นเพี้ยไฟนะครับยอดอ่อนๆเป็นนะครับ นี่เป็นเพี้ยไฟ และหลังจากนั้น เมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็เลย หลังจากที่ผมฉีดของคอพีนาเฟอร์ มา2ครั้งแล้วผมก็เลยเว้นนะครับ2หรือ3ครั้งประมาณนั้น ผมก็เลยเว้นนะครับ คอพีนาเฟอร์นี้จะเป็น คือเป็นกลุ่มที่ 13 นะครับ เป็นรักษา ลายแดงโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ระงับของเพลี้ยไฟได้อยู่ แต่ผมเว้นนานไปนะครับ พอเว้นปกตินี้ก็ประมาณ 10 วันไม่เกิน 10 วันครับ ผมจะฉีด แต่นี้ก็นานไปนิดนึงนะครับ ถึง 10 วัน 15 วัน แล้วก็บังเอิญว่าฝนตกด้วยนะครับ สารเคมีที่เราฉีดไปก็อาจจะมีอายุลดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น เมื่อคืนนี้ผมก็มาฉีดนะครับ บังเอิญสลิงหายนะครับ สลิงมันยางมัน เสื่อมนะครับ ใช้ไม่ได้ผมเลยกะเอานะครับ พอกะเอาก็มีผลทันทีเลยนะครับ ผมฉีดในเรื่องของฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโน แล้วก็บวกกับฟิโพนิลยากำจัดเพลี้ยนะครับ แล้วก็บวกซิงค์สังกะสีไปประมาณทั้ง10 ซีซี แล้วก็ไปใส่ อาหารรองเสริมอีก นะครับ อาหารรองเสริมนี้ผมก็กะนะครับกะ พอกะไปใส่หลายอย่างเกินไปนะครับ อาการมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนสมาชิก ใบอ่อนมันจะหลอดๆจะเป็นหลอดๆอย่างนี้ นี่คือสารเข้มข้นนะครับ ถ้าหลอดๆอย่างนี้คือสารเข้มข้นนะครับ เพื่อนสมาชิกสารเข้มข้น พอไปดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวขาวๆนี่ครับ นี่ขาวๆนี่มันมีเพี้ยติดตายนะครับฟิโพนิลเอาเพี้ยตายเหมือนกันนะครับเนี่ยตายแล้วครับตายแล้วตายคาเลยนะครับเนี่ยตายคาเลย แต่ถ้าเป็นหลอดๆนี่สารเข้มข้นนะครับ เมื่อคืนนี้รีบๆนะครับ หลังจากยิงน้ำสปริงเกอร์ ให้บริเวณมัน เย็นนะครับ เพื่อไม่ให้มัน คือให้มันคายน้ำนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้อากาศร้อนจัดนะครับ เวลากลางวัน ก็เลยยิงสปริงเกอร์ก่อนประมาณสัก4 โมงเย็น4 โมงครึ่งประมาณนั้น แล้วก็พอมันเย็นก็เว้นประมาณสักเกือบชั่วโมงนะครับ ผมก็มาฉีดตอน6 โมงเย็นนะครับ แต่พอไปดูสลิงนะครับบังเอิญว่าไอ้ยางที่อยู่กับสลิงมันหลุดนะครับ มันดูดไม่ได้พอดูดไม่ได้ก็เลยกะเอาพอกะมันก็พลาดนะครับพลาดเลย นะครับ นานๆจะเป็นพลาด แต่ถ้าเป็นใบอย่างนี้มันก็จะแค่แบบโก่งๆเฉยๆนะครับ มันก็ไม่เสียหายมากนัก นะครับ มันก็จะโก่งให้เห็นอยู่ แต่ถ้าเป็นยอดเล็กๆเนี่ยงอเลยนะครับ หลายต้นเลย ทุกต้นเลยครับ มันจะงอกับไอ้ถ้ายอดอ่อนอย่างนี้ถ้าได้รับเต็มๆนะมันก็จะบิดงออย่างนี้นะ ถามว่าอาการต่อไปเป็นไงพอต่อไปมันก็จะร่วงครับเนี่ยก็เสียดายอยู่นะครับ รอบนี้ถือว่าพลาดเลย สลิงนะครับ ลืมซื้อนะครับ พอ4 โมงเย็น5 โมงเย็นแล้วร้านเขาก็ปิดหมดก็ไปซื้อไม่ทัน แล้วมันก็ไกลด้วยก็เลยกะ พอกะแล้วมันก็มีบางอย่างที่ เทลงไปแล้วมันเกิน limit นะครับ อย่าง zinc อย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเกินนะครับ ผมเทลงไปมันกะไม่ได้ครับ มันกะไม่แม่นมันคือ ทุเรียนนี้ถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ยมีผลเลยนะครับ มีผล พลาดอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างสมมติว่าเขาใส่บอก5ซีซีหรือ10ซีซีเนี่ยมันอาจจะเกินไป11ซีซีนี่มีผลนะครับ มีผลมันบอบบางมากทุเรียนเท่าที่มีประสบการณ์นะครับ แต่ผมก็พลาดนี้ตอนแรกๆปีแรกๆผมปลูกผมก็พลาดนี้เยอะครับ บางทีผสมสารผิดนะครับไหม้ไปเลยก็มีนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้แต่อื่นก็ไม่มีปัญหาใบแก่ก็ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรเขาร่วงไปก็รอรอบใหม่นะครับ ในเรื่องของการพาดทางนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนักนะครับ แต่ว่ามันจะเสียจังหวะในการที่สร้างใบแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันพลาดจริงๆอ่ะเป็นเรื่องของเชื้อราเนี่ยรักษายากมากครับ ถ้าเป็นเชื้อราทางดินนะรักษายากนะครับ แต่ถ้าใบร่วงใบโน่นนี้นั่นพอถึงรอบใบเขาก็ถอดปกติครับ แล้วลำต้นเราก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยลำต้นจะเสียหายเลยนะครับ แล้วก็ใบนี้ร่วงสลัดนะครับ พอสลัดทั้ง ฟิวซาเรียมลงทั้ง โรคเน่าโคนเน่านะครับ ไฟท็อปลงสุดท้ายก็สลัดใบทั้งหมดตายนะครับ แต่ถ้าสารเคมีอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ก็รับได้ครับบางทีมันร่วงปุ๊บเนี่ยบางทีไปเจอยอดใหม่มันก็แทงออกมาคืน อย่างนี้เป็นต้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เหมือนกับ พวกที่ว่าเป็น เนี่ยพวกเพลี้ยไฟลายแดงกินนะครับตัวนี้บิดเยอะเลยนะครับ เยอะเลย แต่ไอตัวนี้มันของเก่าครับ3 เดือนที่แล้วนี่3 เดือนที่แล้ว3 เดือนที่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวมันอยู่ข้างใน3 เดือนที่แล้วตัวนี้ไม่ใช่ซันเบิร์นนะครับทั้งนี้เป็นลักษณะการใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วผมใส่ปุ๋ยสูตร 12-3-3 แต่ว่าหัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันเล็กไปนะครับ มันละลายปุ๋ยไม่พอ พอละลายปุ๋ยไม่พอเนี่ยมันเล็กไปนะครับ มันออกฝอยๆ เพราะว่ามันอยู่ผมเอาหัวเล็กเนี่ยมาใส่ตรงที่มันมีสแลนมีร่มบัง ผมก็เลยใส่พอให้มันมีความชื้นเฉยๆนะครับเพราะดินมันไม่แห้งพอดินไม่แห้งพอเราใส่ปุ๋ยผมใส่นอกเนี่ยครับนอกทรงพุ่มทั้งหมดนะครับผมไม่ใส่โคนนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีจะไม่ใส่โคนจะใส่รอบนอกเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ช่างหรือเคมีก็ช่างผมจะไม่ใส่ข้างในผมใส่ข้างนอก แต่น้ำมันละลายปุ๋ยไม่หมดพอละลายปุ๋ยไม่หมดเจอแสงแดดนะครับเนี่ยไหม้เลยนะครับ มันก็จะไหม้ประมาณนี้นะครับแต่ตอนแรกๆก็ไหม้ขอบพอไหม้ขอบก็ไหม้ปลายก็ลามเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วมันก็หยุดด้วยกัน อันนี้ไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ย คือลักษณะของ layer ของการกินมันจะไม่สุดแบบนี้ มันจะลามไปเรื่อย แล้วมันจะมีจุด <coughs> มันจะมีจุดจ้ำๆอยู่ตรงอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับพอปุ๋ยแล้วดำๆเป็นไง เชื้อราเข้าซ้ำนะครับแต่เชื้อรานี้ผมก็ฉีดยาประจำมันก็เลยหยุดได้แค่นี้นะครับรีดปุ๋ยพวกนี้รีดปุ๋ยหมดนะครับเนี่ย ถ้าปลายใบไหม้อย่างนี้นะครับเนี่ยปุ๋ยทั้งนั้นนะครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะสุดคือมันจะสุดตรงที่ นี่ คือสุดถ้าปุ๋ยมันจะสุดแบบนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูมันจะมีความต่างเลย มันแบ่งสองโซนชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะสุดแค่นี้ แล้วปุ๋ยหมดแรงมันก็สุด แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นใบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นเชื้อรานะครับ มันจะกินสองสีสามสีนะครับ ในส่วนที่มันสีสมทบกันตัวนี้นะครับ คือมันจะไม่สุดแบบนี้นะครับ มันดูง่ายนะครับ ถ้าเป็นเชื้อรา แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเชื้อราทางรากนะครับ เอามือลูบที่โคน ถ้าสักๆเหมือนกับหนึ่งลำต้นสีเทาสองลูบดูแล้วสักๆเหมือนกับ เราลูบ คือกระดาษทรายอะนะครับ ถ้าไม่มีกระดาษทรายถ้าใคร ไม่เคยสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีอาจจะไม่ได้จับ ที่เป็นกระดาษทรายนะครับ ก็ให้ไปลูบหินลับมีดนะครับ คล้ายๆกันมันจะสักๆนะครับ มันจะ ฝืนๆผิวหนังเรานะครับนั่นคือเป็นเชื้อราทางรากนะครับ เป็นเชื้อราทางราก แล้วลำต้นก็จะสีออกมนๆเทาๆนะครับ นั่นคือเข้าใจเลยว่าเป็นเชื้อราแน่นอน การเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเป็นนานๆยอดพวกนี้นะครับเขาก็จะหลุด แล้วรากใบอ่อนใบยอดเนี่ยก็จะไม่ถอด พอไม่ถอดใบข้างๆนี่ก็สลัด แล้วปลายมันก็จะเป็นก้านธูปไปเรื่อยๆนั่นคือเป็นเชื้อราทางรากนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับที่จะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกนะครับ หลังจากการเจออาการที่ เขาเรียกว่าสารเคมีเกินโดสนะครับ สารเคมีเกินโดสมีอาการเป็นประมาณนี้นะครับ ผมดูแล้วส่วนมากจะเป็น ถ้าเป็นใบอ่อนจะเป็นเกือบทุกต้นนะครับ เป็นทุกต้นแหละครับ ถ้าสารเคมีนะครับ มันไม่เลือกเป็น แต่ถ้าเลือกเป็นมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเลือกเป็นมันน่าจะเกิดจาก แมลงเกิดจากเชื้อรา แต่ถ้าเป็นสารเคมี ฉีดใส่ต้นไหน มันก็จะเป็นทุกต้นนะครับ เหมือนกับใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่เลือกต้นนะครับ ถ้าเราใส่เกินนะครับ ถ้าน้ำหนักมือเราเกินนะครับ แล้วรดน้ำไม่ถึงมันก็จะไหม้อย่างที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าของการทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็จากนี้ก็คงจะไป ทำงานก็ค่ำ ก็คงจะมาดูอาการอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงตัวนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ